สู่เกม เกมมรดกนะครับ วันนี้ ผมจะมาเล่น map แข่งขันนะครับ คือ map นี้ครับ ผมเล่นมาแล้วนะครับ คือตอนนี้ถึงรอบชนะเลิศแล้วนะครับ ความยาก นะครับ คือยากมากเลยครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยครับ เราสู้กับนินจานะครับ นี่เราสู้กับนินจาครับ เราไปสู้กันเลยดีกว่า เอาทั้งสองทีมเริ่มต้นด้วยทองจำนวนมากนะครับ โอเค มาเล่นกันเลย โอเคนะครับที่ผมอัพแล้ว เราจะเล่นเป็นสเปียร์ต้นนะครับโอเค เดี๋ยวเขาให้มาอัพเลย ผมจะเล่นตัวที่ผมอัพนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับรูปปั้นไม่เกี่ยว ยักษ์หน่อยโอเค โอ้หมดแล้ว โอเค เขาเอาอะไรอ่ะ เขาคือเล่นเราเอาด้วย เราสักสี่คนละกันโอ้ไม่ต้องดิ โอเคโทรศัพท์ผมค้างอีกแล้วใช่ไหม โอ้ยทำไมมันค้างจังเลยเนี่ยโอ้ยมันขี้ค้างอย่าง โอเคผมเอาอันนี้นะ โอเคแล้วก็เอาจอเมธแล้วก็เอายักษ์แล้วก็นี่ เขาบุกมาก่อนเขาเป็น skill กระดูกนะครับ skill กระดูกอะ ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ ทุกคนน่าจะเห็นช่องอื่นๆนะครับที่เขาเล่นเกมมรดกกัน นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกเดี๋ยวผมย้ำให้นะครับถ้าใคร คนไหนก็ลืมไปบ้างนะครับ skill กระดูกเวลาตายปุ๊บมันจะ ไง มันจะ ซอมบี้มันจะผุดออกมานะครับ เราลุยเลยดีกว่าเราไม่อยากให้เขาตีป้อม โอเคตายไปซะจม ที่เองก็ไม่อยู่ให้เรายึดไปสักนิดตา เขาหนีเขาไปแล้วครับเขาไปแล้วเขาไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วอ๋อจุดเผาเอาไม่หยิบ โอ้ฆ่าเลยฆ่าเลยถอยได้ถอยครับ โอเค เอานี่มาก่อนแล้วก็จองไว้อีกคนโอเคครับ แล้วนายโอ้นี่เราจะบังคับยักษ์นะครับ ยักษ์คือผมเล่นแบบไหนก็ไม่รู้ แต่ผมจะสะสมสเปียร์ตันนะครับ ก็เรียกอีกแล้ว ทุกคนกดติดตามกดอะไรกดติดตามด้วยนะครับ ผมอยากให้มีผู้ติดตามเยอะๆนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูอีก นะครับ พรุ่งนี้ผมมาทำให้ดูอีกนะครับ โอเคคือเขาเอามาหยิบหรือยังโอเคนี่ไง พอจอเวทกำลังสร้างเหรอ เดี๋ยวผมขอทดลองเวทก่อนนะเดี๋ยวผมมานะ แป๊บหนึ่งนะเจ้ายักษ์โอ้ ทดลองเวทดูนะครับโอ้ตายทั้งขโยงเลยครับ มันมาเถอะครับผมไม่เราไม่กลัว ไม่กลัวครับไม่กลัวครับไม่กลัวครับ ผมไม่กลัวครับ ผมไม่กลัวครับคนโง่ๆจะไปกลัวทำไมเจอ เราจะเป็น รู้จัก อ๋อเขาเรียกกอดทองครับเขาเรียกกอดทองครับ แต่กอดทองก็ช่วยอะไรก็สู้จอมเวทเราไม่ได้ครับเพราะเราเป็นอำมหิตไง เนี่ยเห็นไหมทุกคนดูนะเดี๋ยวผมเนี่ยให้เขาสาบก่อน ไหนจอมเวทมาเลย เห็นไหม เอามันตายแล้วผมจะทดลองให้ดูเนี่ย ผมจะทำการกดเลยเจ้า อุ้ยแต่เกาะทองเลือดไม่ลดเลย จะฆ่าจอเวทเขาฟัง ไปเลย อุ้ยจะตายแล้ว ตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว เธอมี3คนนะครับ เหมือนเดิมผมว่าตัวแทงผมว่าตัวแทงก่อนบอกตัวแทงก่อนอย่าให้มันฆ่าเราได้อย่าให้มันฆ่าได้ แทงไว้ยิงมันดิเออยิงเรายิงเรามาแล้วมาแล้วมาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว ก็คุมจอเวทก่อนนั่นมันนี่จอเวทใช่ปะ นี่จอเวท จอเวทอีกคน บึ้มบัม เดี๋ยวก็เป็นรอบชนะเลิศแล้วครับ โอ้ แล้วก็เดี๋ยวก็ได้รับมงกุฎแล้ว ใกล้จะจบแล้ว โอเค ผ่าน โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเลย ได้รับมงกุฎแล้ว ไปรับมงกุฎกัน คุณชนะแล้ว ความยากมากเลย มงกุฎทั้งหมด 10 อันนะครับของผม โอเค เดี๋ยวเราไปเลยครับ อย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ พรุ่งนี้จะมาทำคลิปให้ดูนะครับ ประมาณ 8 โมงนะครับ เดี๋ยวผมมาทำให้ดูนะครับ บ๊ายบายครับ เจอกันพรุ่งนี้นะครับ บ๊ายบายครับ ขอผู้ติดตามเยอะๆ นะ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย